ก็วันนี้เราจะมาทำ เมนูต้มข่าไก่นะ ก็จะมี ก็เตรียมของไม่เยอะเท่าไหร่เนาะจะมีพริกจินดาสีแดงนะ อันนี้แค่ ทุบให้พอแตกเนาะคือไม่ตำให้ละเอียดนะ ต้มข่าไก่ แล้วก็อันนี้จะเป็นมะขามเปียกนะมีตะไคร้มีข่ามีใบมะกรูดแล้วก็มีมะนาวมี ผักชีฝรั่งนะ ถ้าใครมีผักชีไทยก็ใส่ด้วยนะแต่ว่าวันนี้ไม่มีนะแล้วก็นี่เลย คือวันนี้ใช้เป็นอกไก่นะใครชอบส่วนไหนก็ ใช้ได้เลยนะแล้วก็ ใครจะเอาหนัง ก็ได้ นะ ใครจะใส่หนังก็ใส่แต่เราเอาหนังออกนะเอาแค่อกล้วนๆเนื้ออกล้วนๆเลยเนาะแล้วก็ มีกะทินะแล้วก็จะมีหอมแดงด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำกับ มะขามไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลย ต้มน้ำแล้วเราจะใส่ มะขามลงไปเลยนะเดี๋ยวจะต้มมะขามก่อนนะให้มะขามเขาออกรสชาติก่อนเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงมาดูกัน ใส่ข่าตะไคร้ลงไปเลยนะ ใส่หอมแดงลงไปเลยนะ แล้วก็ ใส่ไก่ลงไปเลยนะ เราจะไม่คนเขานะเดี๋ยวรอให้ไก่เขา เซ็ตตัว แล้วค่อยมาคนเนาะเดี๋ยวมันจะเหม็นคาว ตอนนี้คือเราต้มไก่นี้เรายังไม่ได้ใส่กะทิเลยนะ เราจะใส่กะทิตอน ทีหลังนะ แต่ถ้าใครมีหางกะทิ ก็ ใส่หางกะทิได้นะเพราะว่า เราไม่อยากให้เขาแตกมันเนาะ นี่เราจะต้มไก่ให้เขานุ่มเลยนะ เนี่ยถ้าเป็นฟองแบบนี้นะ เอาออกเลยนะช้อนออก เอาออกให้หมดเลย มะขามเปียกนี่เราจะใช้แต่น้ำเลยก็ได้นะหรือว่าใครใช้แบบเนื้อแบบนี้ด้วยก็ได้ ช้อนออกเลยนะฟองนี่แบบนี้นะ อันนี้เราจะเอามะขามเนื้อมะขามออกแล้วนะ ใครไม่เอาออกก็ได้นะแต่เราจะเอาออกแล้วนะ ไก่ของเรา สุกพอได้ที่แล้วนะ ไฟแรงได้เลยนะใช้ไฟแรงได้เลยแล้วก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะ เดี๋ยวรอให้เห็ดสุกนะแล้วเรามาปรุงที่เหลือกัน เห็ดกับไก่ของเราก็สุกแล้วนะเราจะใส่ กะทิลงไปเลยนะ เราจะปรุงรสชาติกันเลยนะเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะ แล้วก็ ใส่น้ำปลานะ รสชาติแล้วแต่ชอบนะใครชอบรสชาติแบบไหนก็ตามนั้นเลยนะ แต่ที่นี่เราจะไม่ให้เขาแตกมันนะ ก็ชิมรสชาติกันไปนะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวนะเค็มหน่อยก็ใส่ ไม่ต้องรอให้กะทิแตกมานะใส่ไอ้พริกลงไปเลย ใส่ใบมะกรูด ผักชีฝรั่งลงไปนะ แค่นี้เลยนะวันนี้กับเมนูต้มข่าไก่ แบบง่ายๆนะไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะก็ ทำแบบง่ายๆนะเราเน้นความง่ายเนาะใครชอบ ผงซุปไก่หรือว่าผงชูรสอะไรจะใส่ก็แล้วแต่ตามนั้นเลยนะสำหรับวันนี้คลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมากับเมนูอะไรอีกฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปนี้วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมไปทำทานกันดูนะ